ผู้แทนราษฎรเคารพนะครับผ่านท่านอาจารย์คำพีนะครับตรงนี้เป็นเรื่องขอดำเนินการกับการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา 67 และพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2546 นะครับ กรณีการกลับมาของลัทธิเชื่อมจิตนะครับ ซึ่งมีการนำเด็กไป แสวงหาผลประโยชน์นะครับ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ การสร้างวิธีการบูชาเด็ก หรือว่าชายวอร์ชิปนะครับ ซึ่ง เป็นอันตรายกับสวัสดิภาพของเด็กและผิดกฎหมายนะครับดังนั้นวันนี้จึงได้นำกลับเรียนนะครับ เนื่องจากว่ามีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะครับ ไม่สบายใจและก็ได้พบการกระทำผิดรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 มาตรา 67 นะครับ ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บรรจุถ้อยคำให้คุ้มครองพระพุทธศาสนาเถรวาทนะครับ ปรากฏในหมวด 6 นะครับ ว่าด้วยรัฐพึงอุปถัมภ์และคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่น ในการอุปถัมภ์และคุ้มครองพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่ประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่นับถือมาช้านานรัฐพึงส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาและเผยแผ่หลักธรรมคำสอนพุทธศาสนาเถรวาทเพื่อให้เกิดการพัฒนาจิตใจและปัญญา และมีมาตรการกลไกในการป้องกันไม่ให้การบ่อนทำลายพุทธศาสนาไม่ว่ารูปแบบใด และพึงส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชน มีส่วนร่วมในการ ดำเนินมาตรการและกลไกดังกล่าวนะครับ นั่นหมายความว่านี่เป็นรัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 17 ให้เราอยู่ร่วมกันในทุกศาสนาอย่างสันติและสงบนะครับ แต่ปรากฏว่ามีคณะบุคคลหนึ่งนะครับ ได้กระทำการบิดเบือนพระพุทธศาสนาเถรวาทด้วยการกล่าวอ้างว่ามีเด็กชายคนหนึ่งนะครับ ปัจจุบันอายุ 9 ขวบ เป็นอนาคามีกับชาติมาเกิด เป็นลูกของพระพุทธเจ้าในชาติก่อน สามารถกระทำการเชื่อมจิตก็คือเข้าไปสอนในสมาธิได้ กล่าวอ้างพฤติกรรมต่างๆที่บิดเบือนมติมหาเถรสมาคมที่ 424/2567 นะครับ แล้วก็มีมติดังกล่าวได้หักล้างนะครับ ว่าการกล่าวอ้างดังกล่าวไม่มีในพระไตรปิฎกแล้วก็กลุ่มลัทธิดังกล่าวเนี่ยก็ได้มีการกระทำการต่อเนื่อง โดยอาศัยความหลงความเชื่อความเบาปัญญาของประชาชนบางกลุ่มหรือไม่ โดยก่อนหน้านี้ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้สั่งให้ยุติและตรวจสุขภาพจิตภายใน 6 เดือน นับตั้งแต่ 28 สิงหาคม 2567 นะครับที่ผ่านมาครบ 6 เดือนเมื่อประมาณ มีนาที่ผ่านมาต้นมีนานะครับ ปรากฏว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ฝ่าฝืนคำสั่งศาลมาโดยตลอดนะครับ ได้มีการโพสต์ภาพแชร์ภาพการนำเสนอภาพในลักษณะดังกล่าวของเด็กชายคนดังกล่าวนะครับจนกระทั่งเมื่อวันที่ 7 มีนาคมนะครับ ที่สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อนะครับ มีอดีตดาราท่านหนึ่งนะครับ ได้โพสต์ภาพคู่กับเด็กชายคนนี้ แล้วก็มีข้อความว่า น้องบอกพี่ว่านะครับอย่ากลัวการโจมตีคนดีไม่ใช่คนอ่อนแอพี่จุดๆเชื่อมจิตแล้วค่ะ นะครับ แล้วก็มีบุคคลมาแสดงความเห็นมากมายนะครับ เช่นว่า ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระตถาคต อาจารย์น้องจุดๆเป็นองค์แทนพระศาสดาของเรานะครับนั่นหมายความนี่คือการยก เด็กคนหนึ่งนะครับ ให้เทียบเท่ากับพระศาสดา ซึ่งหมายถึงพระพุทธเจ้าด้วยหรือไม่นะครับ แล้วก็มีการพูดถึงว่ายินดีด้วยกับคุณจุดๆเดินทางธรรมมาเส้นทางแห่งองค์พุทธะต้องหนักแน่นทั้งกายใจศรัทธาด้วยความมั่นคงอาจารย์ท่านไม่ทิ้งพวกเราแน่นอนนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับเป็นธรรมเป็นต้นนะครับแล้วก็บอกว่าอาจารย์น้องได้เมตตาเชื่อมจิตให้คุณจุดๆเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปิดข้อความเป็นสาธารณะแล้วก็มีบุคคลหลายคนแสดงความเห็นในลักษณะนี้นะครับในต่างประเทศนะครับการกระทำดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับต่อสวัสดิภาพเด็กเรียกว่า child worship ก็คือการบูชาเด็กนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมที่มีปัญญาเนี่ยเราจะไม่ควรจะปล่อยผ่านนะครับแล้วก็มีการโพสต์ซ้ำๆนะครับ4 ครั้งแล้วก็ผิดตามพระราชบัญญัติเป็นการละเมิดสิทธิเด็กผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช2546นะครับหลายมาตราแล้วก็เด็กคนนี้ควรจะได้รับโอกาสในการเรียนหนังสือแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กทั่วไปแต่ว่ากลับต้องมาขึ้นโรงขึ้นศาลเดินทางไปโรงพักอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีการนำเสนอลักษณะที่บิดเบือนพระไตรปิฎกดังนั้นจึงให้ขอความกรุณากราบเรียนต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับถึงความทุกข์ความเดือดร้อนใจกรณีที่พบ การกระทำที่ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับอย่างชัดเจนขัดหลักการพุทธศาสนาสิ่งที่ทำไมต้องมาร้องที่สภานะครับก็เคยไปยื่นเอกสารต่อกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์นะครับผมไปยื่นเองตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนครับบัดนี้ผ่านมา4 เดือนกว่าๆนะครับเข้าเดือนที่5แล้วก็ไม่ได้มีความคืบหน้าแต่ประการใดสำนักงานพุทธศาสนานะครับซึ่งควรจะเป็นสำนักงานหลักในการดูแลกำกับเรื่องนี้นะครับก็นิ่งเงียบเสมือนหนึ่งไม่มีตัวตนอยู่ในสารบบของราชการใดๆก็แล้วแต่แต่อย่างไรก็ดีนะครับเราก็ยังมีความหวังว่าสภาแห่งนี้จะเป็นที่พึ่งเดียวนะครับที่ผมเชื่อมั่นแล้วก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าการทำในลักษณะที่จากลัทธิเชื่อมจิตจะกลายเป็นลัทธิบูชาเด็กหรือว่าชายวอชิปเนี่ยนะครับ จะได้ถูกแก้ไขแล้วก็บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามีการโพสต์ภาพเด็กนะครับโดยไม่ปิดหน้าไม่เบลอหน้าทั้งที่เด็ก8 ขวบ9 ขวบนั่นเองนะครับถ้าเป็นลูกเป็นหลานเรานะครับเราคงไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จึงประสงค์ให้หน่วยงานที่มีหน้าที่ได้กรุณาใส่ใจและปฏิบัติหน้าที่เพื่อปกป้องพุทธศาสนาและก็ปกป้องเด็กตามหน้าที่นะครับและประกอบกับผู้ที่โพสต์เนี่ยนะครับเป็นบุคคลมีชื่อเสียงแล้วก็เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับนักการเมืองนะครับเราก็เลยอยากจะขอท่านประธานได้กรุณามอบหมายแล้วก็ส่งเรื่องนี้นะครับนอกจากเป็นหน่วยงานทั้งกระทรวงพมทั้ง กรมการศาสนาสำนักงานพุทธศาสนาแล้วก็อยากจะขอความกรุณาส่งไปที่กรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับกิจการศาสนาและกิจการเด็กเยาวชนด้วยนะครับเพื่อเข้ามาตรวจสอบเพื่อมิให้มีการใช้อำนาจทางการเมืองเข้ามาขัดขวางการตรวจสอบและการช่วยเหลือเด็กแล้วก็ปกป้องพุทธศาสนาครับแล้วก็ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อบุคคลอื่นต่อไป
ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่เกี่ยวกับเด็กและเยาวชน โดยดร.แทนคุณจิตอิสระนะครับ ได้นำมาเสนอ ผมคิดว่าวันนี้บ้านเมืองเรานะครับ นอกจากมีการพัฒนาทางด้านอื่นแล้ว ก็คงจะเรื่องของการพัฒนาโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าขณะนี้เราจะก็เป็นที่ทราบนะครับ ว่ามีปัญหาเรื่องเด็กและเยาวชนนั้นหลายๆกรณีขึ้นมานะครับ ก็เห็นว่าส่วนราชการต่างๆ ก็ต้องที่จะต้องมาแก้ไข ปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับให้มันหมดไปจากบ้านเมืองของเรานะครับมิฉะนั้นแล้วปัญหาต่างๆก็จะฟอนเฟะมากยิ่งขึ้นนอกจากเด็กผู้ใหญ่แล้วมันก็ยังมีสิ่งอื่นๆนะครับติดตามมาด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณดร.แทนคุณจิตสนาและก็น้องนะครับที่มาช่วยเหลือบ้านเมืองเราด้วยกรณีนี้ไม่ทราบว่าท่านสื่อมวลชน